ทาดาแล้วนี่เราก็มา unbox นะคะ Enel นะคะ จาก Five Studio นะคะ นี่ทุกคน คือชิ้นส่วนที่เขาแบบเอามาให้เราประกอบอะมันไม่ได้มีเยอะมากนะ แต่ว่า ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าน้องค่อนข้าง sensitive แต่แบบบอกเลยว่าเขาทำรายละเอียดออกมาแบบได้ดีมากๆอะทุกคน เนี่ยแพนด้าก็เริ่มประกอบจากตัว Enel ก่อนนะคะ เนี่ยประกอบให้ดูเลยแบบง่ายมากๆแพนด้าชอบแบบการไล่สีของเขาอะไม่ว่าจะเป็นฐานลำตัวอะไรอย่างเงี้ย คือแบบดีมากๆอะทุกคนแบบดีงามอะ อวยเลยตัวเนี้ย ใครที่แบบดูรีวิวนะ ต้องไปหาจัดแล้วแบบดีงามแบบดีงามมากๆ ทุกคนเดี๋ยวรอดูตอนแพนด้าประกอบเสร็จนะ เนี่ยแพนด้าก็ ต่อมาแพนด้าก็ประกอบฐานเลยนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วค่อยแบบเอาตัวมาประกอบอีกรอบหนึ่งตรงฐานกับตรงตัวนะทุกคนเห็นเหล็กไหมแบบที่มันแบบออกมาจากมังกรอะนั่นแหละ แล้วก็เสียบจากตรงเข่ากับเอนิวอะเข่าเอนิวอะ คือแบบดีอะตอนแรกแพนด้าก็งงอยู่ว่า เอ้ย ประกอบยังไงนะอะไรเงี้ย ด้นสดไปเลยจ้า นี่นะคะ ประกอบลงแค่นี้เลยง่ายมากๆ ตรงส่วนมืออะแพนด้าเอาออกนะ เพราะว่าแบบแม่เหล็กกลัวหล่นอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาเสียบใส่ทีหลัง นี่นะคะทุกคนแบบ ง่ายมาก เห็นปะ ดูดิ ถึงแม้ว่าแบบน้องจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ แต่แบบว่าประกอบง่ายสุดๆ แล้วก็แบบรายละเอียดดีมากๆนะคะ Enel Five Studio นะคะ สวยมากๆ เห็นปะทุกแพนด้าแบบซูมให้ดู